นะครับ ตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนบานพับ All in One Printer นะครับ จุดแรกเลยนะครับก็คือจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ขันออกมานะครับ มีอยู่ตัวเดียวนะครับน็อต หลังจากนั้นนะครับ เราใช้ไขควงปากแบนนะครับ ใช้ไขควงปากแบน ตรงนี้เห็นไหมครับ จะมีลูกศรนะครับ จะมีลูกศรอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะอีก2จุดนะครับ คือตรงนี้นะครับ ตรงฝาของมันนะครับ ตรงที่เราเปลี่ยนแท่นหมึกนะครับ เปลี่ยนไส้หมึกนะครับ จะมีจุดตรงนี้ จุดบากตรงนี้นะครับ2จุดนะครับ งัดออกมานะครับ งัดฝาตรงนี้ออกมาตัวนี้อาจจะงัดยากสักนิดนึงนะครับ อย่าขืนนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ทึบ โอเค นะครับเราก็จะค่อยๆถอดมันออกมานะ อาจจะต้องยกนิดนึงนะครับ พอเราถอดออกมาได้แล้วนะครับ จะเห็นข้างในตัวเครื่องนะครับ นี้นะคร ฝานะครับก็อยู่นี้นะครับออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีข้อระวัง เพราะว่าเราจะต้องทำการถอดสายนะครับที่เชื่อมอยู่กับตัวสแกนเนอร์ข้างบนนะครับคือสายเส้นแพรเส้นนี้นะครับ ออกจากตัวเมนบอร์ดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงอาจจะต้อง จดนะครับว่าสายไหนอยู่ตรงไหนหรือว่าจะถ่ายรูปเอาไว้ก็ได้นะครับ เราต้องถอดสายออกนะครับไม่งั้นเราจะถอด ตัวบานพับตรงนี้ไม่ได้นะครับบานพับตัวนี้ นะครับตัวนี้จะถอดไม่ออกเพราะว่าติดสายแพรอยู่นะครับ เราต้องถอดสายทั้งหมดที่เชื่อมอยู่กับตัวนี้ออกให้หมด นะครับเพื่อที่จะเราถอดตัวนี้ออกมาได้นะครับ ค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำถ้ามันหักนี่ จะไม่ดีนะครับค่อยๆทำโอเค ทีนี้เราก็ปลดสายออกมาได้หมดแล้วนะครับ พอปลดได้หมดแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถ <coughs> ยกถาดมันขึ้นมาได้นะครับ นี่นะครับยกถาดมาได้อย่างนี้ อย่างนี้โอเค ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนบานพับตัวนี้กันนะครับตัวนี้อันนี้ผมถอดไปตัวหนึ่งแล้วนะ ครับ ก็พอถอดมาได้แล้วเนี่ยก็ปลดตัวนี้ออกไปนะครับมันสามารถกดออกไปได้นะ กดนะกดแล้วก็ดึงออกไปครับ โอเค นี่นะครับอันนี้คือชิ้นหนึ่งนะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ตรงนี้นะครับจะมีน็อตตึงอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมีน็อตตึงอยู่ตรงนี้นะครับขันออกมาครับ แล้วก็ ถ้าไม่ถนัดใช้คีมดึงออกมาได้นะครับ ใช้คีมช่วยดึงขึ้นมานะครับ ตัวนี้ นะครับ โอเค นะครับ มันก็จะเป็น2ชิ้นอย่างนี้นะครับบานพับมันจะหักนะครับ ทีนี้เราก็ นำเอา ทีนี้เราก็เอาบานพับที่เราสั่งมานะครับตัวนี้นะครับ ตัวบานพับตัวนี้นะครับ เรา สามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ แอปที่ใช้ในการสั่งสินค้าทั่วไปเพียงแต่ว่า เราจะต้องเลือกรุ่น ที่เข้ากับตัว All in One Printer ของเราได้นะครับ โดยที่ เราจะต้องดูที่เลขข้างหน้าของตัว ปรินเตอร์ของเรานะครับ มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อย่างของผมนะครับจะเป็น ตัวนี้ นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ เป็นตัวนี้ นี่ นะครับ ของผมเป็น Canon นะครับ นี่ นะครับ MF 215เราก็ไปหาดูนะครับว่าบานพับของ MF 22ของ MF 215ตัวไหนนะครับแล้วก็สั่งมา เวลาเปลี่ยนนะครับแนะนำให้เปลี่ยนทั้งคู่นะครับ เวลาใส่นะครับ จะเห็นว่า อย่างที่ผมสั่งมานะครับ ตัวบานพับ มันจะไม่มีซ้ายขวานะครับจะมีอยู่แบบเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็คือใส่ซ้ายและขวาข้างละชั้นข้างละชิ้นนะครับ โอเค นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำกลับไปใส่คืนที่นะครับ โดยที่ เวลาใส่ตัวนี้นะครับ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราต้องใส่สลักตัวนี้นะครับ สลักตัวนี้นะครับ ให้มันเข้ามาในรูนี้ นะครับ ตัวนี้ นะครับ กล่องเครื่องมือในกล่องนี้ กล่องเครื่องมือหายไปไหนกล่องนึง นี่ไขควง กล่องเครื่องมือหายไปไหนกล่องนึงวะ นะครับ ขันลงไปนะครับตัวนี้นะครับ ค่อยๆขันนะครับ ขันระวังระวังนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครมีไขควงตัวเล็กจะช่วยได้ดีนะครับ แต่เผอิญว่า ผมไม่มีนะครับ ก็เลยต้องใช้ หัวน็อต ไอ้หัวไขควงนะครับ แล้วก็ใช้คีมช่วย โอเคนะครับ ขันตัวนี้นะครับ ไม่ต้องขันแน่นนะครับ ขันแค่พอตึงมือนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ผมชี้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับที่เราขันไปเมื่อกี้นี้ นะครับ เสร็จแล้วก็เราก็ปิดบานพับลงมาได้เลยนะครับ โอเค แล้วเราก็มาจัดการส่วนที่เหลือก็คือในส่วนของตัววงจรตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่า <coughs> ให้ทำอย่างระมัดระวังนะครับ สายที่เป็นสายไฟนะครับรวบ ใส่ไปตามร่องตรงนี้นะครับ อย่าลืมแยกสายกราวออกมาก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็สายที่เหลือก็คือใส่ไปตามร่องนี้เลยนะครับ โอเคนะครับทีนี้ แล้วเราก็เอาสายนะครับใส่กลับเข้าที่เดิม โอเคนะครับ สายแพรนะครับ จะมีของ ตำแหน่งอยู่นะครับ เล็กใหญ่นะครับ อย่าลืมนะครับ ระวังด้วยนะครับ เนื่องจากว่าสายแพรมีความเปราะบางมากนะครับ โอเคนะครับ ค่อยๆนะครับ คลิปล็อกตัวนี้นะครับง้างออกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ คลิปล็อกตัวนี้นะครับคลิปล็อกสายแพรนะครับ นี่ตัวนี้ นะครับ จะมีความบอบบาง เพราะฉะนั้น เวลาที่ใส่คืนที่ จึงจะต้อง ค่อนข้างระวังนิดหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือสาย ground นะครับ สาย ground เขาจะมีตัวล็อกของเขาอยู่นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็อย่าลืมใส่ตัวล็อกด้วยนะครับ ไม่งั้นสายอาจจะแกว่งไปโดนวงจรได้นะครับ ยึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ยึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมเช็คด้วยนะครับกับตัวที่เราจดเอาไว้ตอนแรกนะครับว่าสายอยู่ลักษณะไหนนะครับ ทีนี้พอขันเสร็จหมดแล้วเราก็มาดูนะครับว่า ตัวสายแพรหรือว่าสายต่างๆ มันอยู่ในลักษณะดีไหมนะครับ นะครับ นี่นะครับสายแพรเส้นใหญ่นะครับ ต้องคล้องผ่านตัวนี้มานะ มันจะมีตัวนี้อยู่นะครับ
นัดกินข้าวเสร็จยังลูก นัด
นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาประกอบฝาคืนนะครับ ที่ฝาตัวนี้นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีเงี้ยงตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เราใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆกดเข้าไปนะครับ เมื่อสนิทดีแล้วนะครับ เราก็มาขันน็อตตัวสุดท้ายที่ข้างหลังที่เราถอดออกมาตอนแรกนะครับ คือ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในการซ่อมบานพับปรินเตอร์นะครับ รุ่น All in One นะครับ